ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 2 ค่ะ หน่วยวันแม่ เรื่องการปฏิบัติตนต่อแม่ สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักของครูตุ้มทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราก็อยู่ในหน่วยวันแม่นะคะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนคุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งบทเพลงนะคะ แม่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 จ๋าวันแม่วันที่อะไร 12 สิงหานั่นไง เด็กๆจำไว้กันให้ดี 12 สิงหาของทุกปี อย่าลืมไหว้แม่กันเอ่ยแม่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 จ๋าวันแม่วันที่อะไร 12 สิงหานั่นไง เด็กๆจำไว้กันให้ดี 12 สิงหาของทุกปี อย่าลืมไหว้แม่กันเอ่ย การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ เมื่อเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆต้องรู้จักช่วยงานบ้านคุณแม่ หรือช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน เช่น การอาบน้ำ แปรงฟัน แต่งตัวให้ตนเองนะคะเด็กๆ และที่สำคัญเด็กๆอย่าลืมบอกรักคุณแม่ทุกๆวันนะคะ และหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับวันแม่ คือการทำกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คือการไหว้คุณแม่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้การไหว้ที่ถูกวิธีค่ะ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ไปกันเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอทำได้ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆก็อย่าลืมไหว้คุณแม่นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย